อืมงามขนาดเลย
อ้าว ว้าย
โอ้ ขาดครับ
นี่สิไหน
เดี๋ยวเราสปุ้ยเอาทำพี่มา
โอ้มันน้อยแล้วขามันน้อยแล้ว
เขี่ยออกบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องถ้าเขี่ยก็สิเสียเวลาเนาะสปุ้ยเนาะ
จ้าเสียเวลาจ้า โอ้ยคนน่ะเดี๋ยวเข้าไปเอ็ด
ทางภาคอีสานเพิ่นมันไม่เฮ็ดปวกไฟหรือปวกฟานเนี่ยเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ทางภาคใต้เฮ็ดปวกหัวดำเด้อจ้ะพี่น้องออกบ่แต่ก็ออกบ่หลายจ้ะ
โอ้บังขาเพิ่น
แต่จะอ่อนขามันขา
อ๋อ
สุดเลยตัวนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุคนจ้าถึง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะจ๊ะเนาะ พามาตัดปาล์มคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ปาล์มก็สูงสูงมานี่ แต่ก็เจอของสวยๆงามๆคือเก่าจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดจ้าพี่น้องมาทำงานจ้า
ได้เห็นเห็ดปวกนะจ๊ะเนาะเห็นบ่จ้าพี่น้องข้างหลังจ้ะแล้วก็ข้างนี่นำวันที่อย่างสาวปุ้ยบอกพี่น้องเพิ่นก่อน
วันนี้วันที่สี่วันพฤหัสจ้ะ สองห้าหกห้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นหกหกเด้อจ้า
<laughs> นี่จ้ะพี่น้องจ้ะดอกงามงามเด้อจ้ะนี่ เห็ดปวกหัวดำหรือเห็ดโคนดำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องมาก่อนสาวปุ้ย
ไปเลย
นั่นจ้ะ แต่ก็ออกบหลายปานใดเด้อจ้ะ แต่ว่าความสวยความงามนะโอ้ยแกงหวานบานเมื่อวานนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้าอีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง ข้างทั้งพ้นละข้างทั้งพี่นะจ้ะ นี่ ตัวนี้แห้งมีแต่ดอกใหญ่ๆดอกมะมุกเลยสาวปุ้ยเอ้ยทางนี้ มาเอานี่ก่อน
อีหยังถืออีหยังกินเนี่ย
น่าจะกิ้งกือบอกกิ้งกือก็หอยสาวปุ้ยเอ้ย
โอ้โห
ได้ยังเป็นโพงบะ
โอ้เป็นโพรงเป็นโพรงเป็นโพรงไม่ได้ต้อง ต้องจิ้มจากตรงนี้จ้ะ
เอาเลย จิ้มได้ทางไหนกันนะ
โอ้ อือหืองัดมาทางนี้กันสิถึงตรงนี้เนาะโอ้ยเดี๋ยว
สาวปุ้ยบอกง่ายทางพวกออกก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวทางนี้ก่อน อืมอืมอืม
ดอกบางใหญ่เนาะสะออนเนาะ
จ้าอืม
เมืองขา โอ้ยนานๆได้กินเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บคักขนาดเลยเมื่อวานเนี่ย แกงทั้งแกงทั้งพัด
โอ้ย จุกเอาไปเลยนะนี่บ่ไม่นี่บ่
สปุยบังแล้ว บังกล้องแล้ว
มันขึ้นควรเนาะ
บังขาปาดปุ่นนะ
โอ้ย
ออกไหมล่ะ
ออกออกต้องออกต้องออก โอ้ยกระสีดังปุ๊ดแล้วเนาะเอาตัวนี้ก่อนซะ
ขา อ๋อกลับด้านข้าง
กลับด้าน
บทนัดสปุยว่ะ
จ้า
มันขา
อ๋อ
สุดเลยตัวนี้ เป็นดอก
อ้าวคอหัก
หักอีกแล้วบ่
คอหักอีกแล้ว
พ่อยๆเนาะ เมื่อวานก็เห็นปวงนึงปวงบางใหญ่เมื่อวาน ดูเห็ด
เมื่ออันน้อยๆเพิ่นนี่กับพี่น้อง
มันขา งามงามแล้วนะ
จ้ะ
ฮักแล้วมึงสะปุยดังกลอกเลย
น่าจะใช่ โอ้ยดักแก๊กอีหลีดังก๊อกแล้ว ใช่ได้ตีนมันโอ้ยื
อ มเสียดายขาเนาะ ยังสิเอาอยู่ตรงนี้
ได้ เพิ่นอยาก
นานๆจะได้กินเนาะ
แม่นท่านนี่ หวานนั่นน่ะ
เอากระยะหวานแซ่บ
อันนี้ก็บอกเอาดอกน้อยโอ้ย เอาดอกน้อยคือบอกว่าเนี่ย รีอยู่ทางใน
ง่ายเนาะ
โอ้ยเนาะ เออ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 
จิ้มเลย ดอกงามๆ
โอ้ยเสียดายค่ะโอ้
อื
ย
ม
หาคน
มันกำลังออกกันยัง
เรียบร้อยเลย มือกลางก็
เป็นไร
ไอ้นู่ตี
เป็นหอยอยู่
ไอ้ กิ๊บอันนะ
อ๋อ
ข้าวเต้นก็ดีเลย
จิ้มขาใหญ่ๆอ่ะ
เออเอาเอาดอกน้อยๆนี่ก่อน โอ้ย
เบิ่งขาว่าไง
เอาขาอีหยังตัวน่ะ
ป้าบ สะออนขาเนาะสะปุ้ย
โอ้ ย ขาอีหยังคือซี่ออกมาจากซี่ตัวนี้
โผล่บวิดอ่ะดิ
เหรอ
อือ
โอ้ย
จิ้มงัดจากแต่พี่เลย
มัน โอ้มันเป็นโพรง
งัดเลย
อ่า
งัดเลย
อืมอืมอืม
เอา ทางภาคอีสานเพิ่นมันไม่เฮ็ดปวกไฟเลยปวกฟานนี่อย่างเพิ่นนี่ล่ะ
อ่า
แต่ทางภาคใต้เฮ็ดปวกหัวดำเด้อจ้ะพี่น้องออกบ่แต่ก็ออกบ่หลายจ้ะ
โอ้บังขาเพิ่น
แต่สะออนขาเพิ่นมุกเนาะจ้ะปุ้ย
มันบ่ค่อยงามเนาะจ้ะแม่
บ่ค่อยงามนะ
เฮ็ดหลงบ่ค่อยว่าเนาะ นะจ๊ะ
ออกชุดแรกไงลูก
อ๋อเฮ็ดชุดแรกนะจ๊ะ
ออกชุดแรก
อีหยังอันนี้คือได้แต่อันนี้
หัวได้เห็นเนี่ยบ่โผล่เห็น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 ได้นี่
เออเม็ดโอ้ย
อืมงามงาม
เอาตัวนี้กินได้อยู่บ่เนี่ย
ได้งัดเลย
ยังแข็งเนาะยังแข็งอยู่
เคียงอยู่
อ๋อก็มีตัวน้อยพร้อมอ๋อ โพบวิดอีหลี
โผล่บ่วิดโผล่บ่วิด
เห็นอยู่บ่พี่น้องมีแต่ขี้ตมจ้า
<laughs> ฝนตกดุพอจ้ะ
อ้าวอ้าวเบิ่งเพิ่นน่ะ นี่หยังวะ
ไม่อยากสักไว้
ไปดำปึกซึกอยู่นี่นะ
โผล่บ่วิดอีกอะสิ
อ้าวจัก
โผล่บ่วิดเลยอย่างกินบ่น่ะ
เอออีหลีนี่ ดอกมันอีหลีเหรอดิมันเออมันอันกินมันเดียวอุ้ย
ปวกกิน ง่ายแล้ว
ป้า
พี่สปุยง่ายทางพี่ขึ้นก่อน
ไปซักผ้าไป
อืม ออกไหม
จะได้บอกสะปุยนานๆจะได้กินเนาะ
แม่ จ้ะ โอ้ยดังออกแล้ว ใช่จะได้ขามเด้อพี่น้องเด้อ นะ นี่ไวๆว่ะ
เบิดเลยมาพี่ เบิ่งขา
อืม
งามขนาดไหน
อ้าว นี่อย่างอันนี้โอ้มันตายแล้วตัวนั้น
เอาได้ปะ
เน่า
ฝนตกดุโพดจับเลย
โอ้ย
ง่ายเลย
โอ้ย
โอ้ สอนขนาดเลย
โอ้ โอ้เนี่ยมันอยู่ใต้ดิน
ผู้บวิดเป็นปะ
แม่
เต็มเลยนะเห็นปะ แต่ก็กินได้เนาะ
จ้า กินได้จ้าขาเนี่ย ค่อยไปเลือกเอา หัวกระลุดพี่น้องจ้า
สวยๆจ้ะ
อะไรเนี่ย
เอ้า ฝนตกดูหลายนางมันเลยเปื่อย อืมบ่เห็นห้องแล้วมันนี่เด็ดส่ง
มีแต่ขาจ้ะ
เย็นเศร้าขนาดนี้
อืม
อืม
ดังคลอกแล้ว อ่านโอโคกะฮัก เอามันติดกัน
เอาขาเอาขาสะพุย
นี่เดี๋ยวที่มันหล่น
นี่เห็นบ่พี่น้องฝนตกดูหลายจ้ะจนเปื่อยเนาะสะพุยเนาะ
จ้า
เอาหมดจ้ะอันลงนิ่งก็ได้ อือ
เอ้าแล้วตัวนี้อีหยังวะ
เปื่อยอะ อือ
นี่นะอันนี้
เอาแล้ว
นี่นะ
เห็นจนอยากถอนเมื่อวานเห็นบ่าวต้อมมันถอนพี่น้อง อยากถอนน้ำจากเมื่อวานเนี่ย
นั่นดิถอนเอา
เอาโอ้ยหักซับ อือ สวยๆจ้ะ
มาจ้า สาวปุ้ยนี่เสียงแปลกๆนี่บ่สบายเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ยหัวรุดเลยสาวปุ้ยเห็นได้น่ะ
หัวรุดแล้วจ้า
<laughs> ดอกทั้งงามเนาะ
จ้า
เออบังเนี่ย
อืม
โอ้ยหักเลยสาวปุ้ยหัวนะ
แม่นบอก
รุดเลย
อันใดเอาคือกลอยกลอยโอ้ไอ คอมันหักเลยจ้านี่ ว้าย
ดอกหัก
พี่มึงดูฮะ พี่ตีนเพิ่นอยู่พี่
ป้าบังหัก
ตีนเพิ่นอยู่พี่สะโพกเลยมันจังหัก
บังหักจ้ะพี่น้อง
อันน่ะ
ขาขาปวดความยาวเนาะสาวปุ้ย
จ้ะ ขามันอร่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องนานๆจะได้กิน
แซ่บนะแข้งนะขามันนี่แหละจ้า
หวาน
ผู้บางคนว่าจิ้มหยังคือสิลึกว่าท่าน เพื่อเอาขามันจากพี่น้องพี่กินได้หมดเลย
ไปยังบ่หมดบัดนี้ เอาพี่สาวปุ้ยเอาตัวนี้ก่อนบ่
เอาเอามาดอกเอาดอกเดียวก่อน
ให้ดิ หรือจะเอาพี่ก่อนบ่
เจ้ายืนอยู่ห่างไหนจะก็จ่อมา นี่
ดอกเดียวโคโลเนาะ
ดอกเดียวสวดสวดดอกนี้
แต่ว่ากระโพนเดียวกันนี่แหละจ้ะพี่น้อง
ดอกแข็งแทบอันนี้
เย็นลงเลย
อุ้ย
จะแข็งเนาะทางภาคใต้บ่แข็งกันเหนียว ป้าบังขาพี่น้องจ้า
ขาบางไง
นี่จ้ะพี่น้องดอกงามงามกว่าเมื่อวานนี่จักหน่อยเนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้า
เมื่อวานนี่บ่ค่อยอวบไปไดแต่ว่าโพนนี่อวบได้จ้ะพี่น้อง ได้หลายได้ได้จ้ะ
อยากได้ คอยอยากได้คอยอยากได้อะ
เอาตัวนั้นไปก่อนเพื่อนเลย คอหัก
อืมบังขา บังขาอวบเลย โพนนี่ขามิตรขาใหญ่ๆเนาะโพนนี่เนาะ
แม่นโอ้ย
เบิ่งจ้ะ มีแต่งามเลย
ดึงไปนี่ได้ยากขามันหัก อ่า
เบิ่งขา
ว้า
โอ้
ย
ขาดครับ
อยู่สิได
เจ้าเราสะปุ้ยเอาทำพี่มา
โอ้มันน้อยแล้วขามันน้อยแล้ว
เคลียร์ออกบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องถ้าเคลียร์ก็สิเสียเวลาเนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้าเสียเวลาจ้า โอ้ยพุ่นนะเดี๋ยวค่อยไปเอ็ด
คอยไปเอาก้นซ่อนขูดอยู่ที่บ้านนะเนี่ย
จ้า
ค่อยๆเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดแห้งเพิ่นสิหักเบิกขา อบอวบ
ดึงแห้งกะสิส่วนมากสิฮักเท่านี้เลยจ้ะนี่เท่านี้
อืม เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ
อุ้ย
อุ้ยเอาวางวางสะปุ้ย
อืม
เบิ่ง
อ่า
ถ้าวันนั้นจะออกอีก เพราะยังไม่ค่อยมีดอกบานนะเนาะมีแต่ดอกอันพรมๆอยู่นะ
แม่ ยามตั้งใจหาบ่ค่อยเจอดอกพี่น้อง
เพราะว่าสีดำเนี่ยเนาะ
จ้าเอามา
โพนนี่บ่เคยเอาจักเทื่ออู้ยบักขาจ้ะพี่น้องจ้ะ
บัดมาเฮ็ดงานนั่นแหละ
ได้ยินมั่งจักโลสองโล
ได้น่าจะโลกว่าโอ
เอ้า มัน้ลี่มันลี่ มันลี่ มันลี่ในหลืบ ในหลืบในโพนฮั่น
อีก
โอ้ตัวนี้ก็ลี่
โอ้
โอ้
ยโอ้
อยู่พี่
ยตั้งหลายดอกพี่น้องตอนแรกมาเห็นสองดอกแล้วสะปุ้ย
อยู่ในกาบไอ้นี่เปลือกอันนี้
อืมเปลือกทางเลยห่างแอนอยู่บนนั้นทางคนปกไว้เลยเนาะ
อ้าว
บ่สุกบ่สุก
อ้าว
บ่สุกบ่บาด
จิ้มอีกก่อนเนาะ
นี่มาต้นนี้เลย นี่มาคอยต้นนี้เลย
โอ้ย บุบเข้าไปเลย
แล้วเหรอ
นี่อีกสี่ห้าดอกเนาะนาง
อืม
อุ้ยขาอวบเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะโพนนี่นะ
โอ้ยใส่เด้อ ตีขี้ต้มพี่น้องจ๋า
เริ่มบดเริ่มแดดแล้วนี่ยังจะพี่น้องยังอีกนะ เอ้า ไงเลย เออพี่น้องจักรเพิ่นพี่น้องเพิ่นเห็นอยู่พุ่นน่ะ
อีหยังนี่บอกดำๆเนี่ยพี่น้อง
<laughs> เพราะว่าดินกระดำ
มันอยู่ในขี้ต้มนี่จ้ะ
เฮ็ดกระดำ
เลขที่มันขึ้นอยู่ในไอ้ไอ้เรโจนี่บ้านมันเลยหนาวมันเลย
บ่
อืมนี่ตอนนี้มันตั้งหลายดอก
เออ
อยู่มันขึ้นอยู่ในกราฟไอ้นี่
โอ้ยพี่น้อง ปานอีกระปูจะหาจกอะไรใส่ขี้ต้มมาเนี่ย
<laughs> พูดอ่ะ
อืมเรียนนี่
เอา
อืมอืมมึง
พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้านี่ดำๆนี่จ้านี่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 
เบิ่ง เฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นขี้ต้มได้นี่เห็นบ่นี่แถวนี้
เออไปต่อเสียดายมันแทงขึ้นมา
อืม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 เอา
อืม นี่ มันแทงคาบนี่ขึ้นมาหนาว
เอาเลยนะ
ตั้งหลายดอก
โอ้
จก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 สาวปุ้ยนั่นแหละ
ย นี่ดิ
เห็นบ่เห็นบ่นะนั่น
เอาไปนี่เนาะ
อืมแบบนั้นแหละ
เฮ้
โอ้ยสะอ่อนขาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
อ่าเพิ่น จกทางข้างเลยพี่น้องโอ้ โอ้ยเป็นอะขี้ตมพี่น้องจ๋า
นี่
โอ้ยเสียดายขาดิ
หวานความแซ่บความหวานอยู่นะคะเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ย นี่แหละโอ้ยเพิ่น เพิ่นน่ะขาเพิ่นอยู่ทางใต้
อะไรอะอะไรอะ
อื
พี่นะพี่น้อง
ม เบิ่งพุ่นนะ
เสียดายก็เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่บ่แม่นบ่
เอาแล้วเอาแล้วบ่แวบแล้ว
เอาเลยบ่ เอาอันนี้มันลี่อยู่ทางใต้นี่นะปวกกินมาเลย
อืมเอา
เอาได้ไหม
เอาตัวนี้มาเลย
ขาเพิ่นอยู่ทางไหน เดี๋ยวไปเนาะ ดึงก่อนค่อยๆดึง
อือหือ บนขา
ค่ะดึงเร็วกับสิช่วงนี้แหละจ้ะ หัก
หักหมดเนาะคำเฮ็ดแหงก็ได้
แม่นจ้ะ โอ้ยแต่นี่กะ
จกสาวปุ้ยจก เอา
เอาตัวนี้ตัวนี้
บ่ได้โผล่เด้อันนี้กับแม่เนี่ยสาวปุ้ยน่ะ
ใส่
ฮะเด้
เอา ปาดดอกน้อยเพิ่นตัวนี้
เออนั่นน่ะ
แต่ไปจิตอยู่
โผล่บ่วิดไง ไง ขึ้นยัง บ่ขึ้นบ่ โอ้เสียดาย
โอ้ย
บัดทางภาคอีสานเพิ่นเป็นดินทรายเด้อนี่ทรายเหนียวอันนี้นะ
อืม
เห็นบ่
อืม อืมอืม
เพื่อสิได้เนาะ
อ่า
พี่น้องกันถ้าว่าเฮ็ดไว้ก็สิฮักหมดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะต้องขอโทษขออภัย
พอข้างโอ้ยพอข้างใต้นี่ขามันเลี้ยวจะมันน้อยมาสิฮักช่วงนี้เลยจ้ะพี่น้อง
แม่น ไป น้อง พลขุดเสร็จแล้วเด้อจ้ะ โอ้ได้ตั้งหลาย น่าจะติดโลกว่าเนาะ
จ้ะ โอ้มันก็กลัวแล้วเฮ็ดโลกว่าไอ้ขี้ต้มสามโลจ้ะ
กว่าปะ <laughs> มามาเบิ่งตัวนี้อีกจ้ะพี่น้อง อืม ดอกเห็ด งามๆเลยอ่ะ
ดอกแข็งดีเนาะ
เอาจิ้มมาสักปุ้ย
โอ้ย มึงหยาก็ได้ โอ้ อ่านดังแก๊กโอ้มันเอายากด้วยจ้ะพี่น้องมันหักไม่จ้ะนี่
ติดหากปาล์ม
อืมหักปามหักปาม
เอาเอาที่เอาได้
อืม ขออนุญาตถอดถุงมือก่อนจ้ะ มัน
ถุงมือหนาปะ
ขี้ตมเต็มนั่นเลย มันจับอันนี้บ่ได้เจ็ดมันยิ่งเอายาก
ดอกกำลังหันเลยเนาะกำลังอ้าเลย
จ้า โอ้ อ๋อ โอ้ยดูนะทำก๊อกก๊อกเก๊ก หักหมดแล้วเด้อ
อืมเอาเอาเอาที่เอาได้อะนะ อือ
อืม
ดอกกำลังอ้าจะพี่น้องมดกมดแดงก็กินเนาะเห็ดปวกนี่เนาะ
มันคัน มันหวานมันหอม
มด มดแดงกันมดคัน
หมดคันจ้า
อันนี้แมวแมวกินได้จ้ะพี่น้องแมวสาวลุงกินได้จ้ะนี่เห็ดนี่ต้ม แต่ก็เอามาปะให้กินมากขนาด
มันหอม ยามหลายเด้อจ้ากระแบ่งให้กินอยู่จ้า
<laughs>
ยามนี้น้อยบ่แบ่งเลยเด้อจ้า
แมวเขาบอก
แมวก็ได้แมน
แบ่งให้กินคือกันเมื่อวานก็ให้กินได้ล่ะ ต้มแล้วให้กินอยู่สองสามดอก กินเขานะ
โอ้ยบอกแล้วหมดคัน
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อือคนน่ะ
อีหยังอะไร
ตัวนี้มาเนี่ย
อุ้ย อ่ะ
ดึงเอาเลยสะปุ้ย
เอ้
อ้าแล้ว
ย
ดึงเลย ดึงเลยดึงเลยอ้าแล้ว
อืม เพราะว่าถ้าดอกมันบานแล้วมันสีน้อยเลยเนาะ
แมนแมนขาพระเจน้อยอ่ะ
จ้ะ ขามันสีน้อยแล้วจ้ะ อ่า อืมเป็นเนาะโอ้ยเป็นนะ
สอนเนาะ จ้ะพี่น้อง สิได้พากันเฮ็ดงานเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวเห็นจังใดค่อยถ่ายให้เบิ่งอีกทีเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งอันนี้ก็ได้เต็มตะกร้าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าอันมื้อนี้หันมีแต่ดอกงามๆดอกมะมุกดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด กดติดตามเด้อจ้ะที่กดกระดิ่งให้นำเนาะจ้ะเนาะ ไปสาวปุ้ยค่ะก็ได้ฟ้าไปเก็บลูกล่องได้บัดนี้
จ้า ไป สวัสดีจ้า
ฟ้าไปเก็บลูกล่องเนาะ
ไป จ้าโอ้เตะตะกายใหญ่ดิพี่น้อง
<laughs> ไป